ค่ะ ไปต่อกันที่ความคืบหน้าภารกิจการนำพลายศักดิ์สุรินทร์ช้างไทยในศรีลังกาที่มีอาการเจ็บป่วย กลับมารักษาที่ประเทศไทยล่าสุดนะคะ จะกลับถึงไทยในวันที่ สอง กรกฎาคมนี้ โดยภาพรวมเนี่ยพบว่าสุขภาพดีขึ้น อารมณ์ดี ฝีที่เป็นแผลเนี่ยเริ่มแห้งแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแถลงว่าได้มีการเลื่อนวันเดินทางกลับ หนึ่ง วัน จากเดิมเนี่ยจะให้เดินทางกลับมาในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ตอนนี้เลื่อนไป หนึ่ง วันนะคะ ก็คือวันที่ สอง กรกฎาคม เนื่องจากมีการประเมินการจราจรในกรุงโคลัมเบียแล้วว่าน่าจะติดขัดแล้วก็ใช้เวลานานค่ะ บวกกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงตอนกลางวัน ส่วนกรงที่ก่อสร้างใหม่ที่จะใช้สำหรับการเคลื่อนย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์ตอนนี้คืบหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคาดว่าจะเสร็จวันพรุ่งนี้ละค่ะ สิบ มิถุนายน และจะสามารถรองรับงาช้างที่มีความยาวมากๆของพลายศักดิ์สุรินทร์ได้ โดยใช้กรงที่มีพื้นที่ขยับตัวได้ไม่มาก แล้วก็จะล็อกบริเวณขาของพลายศักดิ์สุรินทร์เอาไว้เพื่อความปลอดภัยระหว่างการขนย้ายภาพรวมตอนนี้นะคะที่อยู่ในแผนแล้วก็กรอบระยะเวลาที่วางไว้เนี่ยโดยวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้จะมีการประเมินพฤติกรรมการตอบสนองของพลายศักดิ์สุรินทร์อีกครั้ง ว่าร่างกายพร้อมที่จะเดินทางในระยะระยะระยะเวลา หก ชั่วโมงหรือเปล่าค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะคะจากทางศรีลังกากลับมาที่บ้านเรานะคะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องของสุขภาพของพลายศักดิ์สุรินทร์กันบ้างนะคะก็ดูจากแผลแล้วเนี่ยทางทีมแพทย์ก็บอกว่ามันก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเพราะว่ามีการพิจารณาอีกครั้งนะคะถ้าหากว่าแผลรักษาหายแล้วเนี่ยจะส่งกลับไปศรีลังกาอีกหรือไม่อย่างไรเพราะว่าต้องบอกว่าตัวของพลายศักดิ์สุรินทร์เองเนี่ยเป็นช้างที่ทางรัฐบาลไทยมอบให้แล้วก็ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของประเทศนั้นๆไปแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ต้องต้องดูสภาพของน้องเขาด้วยเช่นกันนะครับว่าพอมาถึงเครื่องเมืองไทยแล้วนั้นเนี่ยน้องมีสภาพเช่นไรถ้ายังทุกอย่างปกติดีนะครับเราก็จะขนย้ายไปที่สถาบันคชบาลที่จังหวัดลำปางระยะทางประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับในวันที่สองกรกฎาคมเลยแต่ว่าถ้าหากว่าน้องเขามีท่าทางอิดโรยหรือว่าอ่อนเพลียนะครับก็คงจะไปพักอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่เบื้องต้นก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะอยู่ที่ใดก็แล้วแต่นะครับจะต้องมีการกันโรคนะครับกักกันควอรันทีนก่อนเป็นเวลาประมาณสิบสี่วันผมคิดว่าการรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์นั้นเป็นการรักษาที่ต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บบางรายการที่ผมทราบมานั้นเนี่ยค่อนข้างจะมีความเรื้อรังอยู่นะครับดังนั้นการรักษาคงจะไม่ใช่สามวันห้าวันหรือเดือนสองเดือนคงจะใช้เวลานานพอสมควรซึ่งพอไปถึงตรงนั้นเราค่อยมาประเมินสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งว่าแนวทางนะครับของน้องเขาจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมคิดว่ายังเร็วเกินไปที่จะให้คำตอบนั้นนะครับ
ทางด้านของผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์และวิจัยสัตว์องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นายแพทย์วิสิตอาศัยธรรมกุลนะคะ ท่านก็ออกมาพูดถึงสุขภาพของพลายศักดิ์สุรินทร์บอกว่าโดยรวมตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ดี แล้วก็บาดแผลต่างๆเริ่มดีขึ้นค่ะสำหรับในช่วงระยะเวลาการขนย้ายหรือว่าการเดินทางก็จะมีการวางแผนเตรียมเรื่องของอาหารแล้วก็น้ำให้เพียงพอควบคู่กับการดูแลสภาพจิตใจรวมไปถึงบรรยากาศโดยรอบต่างๆโดยให้ควานช้างแล้วก็ทีมสัตวแพทย์ดูแลและสังเกตอาการตลอดการเดินทางแบบใกล้ชิดเลยนะคะ พร้อมยืนยันจะไม่มีการใช้ยาซึมกับช้างอย่างแน่นอน เพราะว่าเสี่ยงสูงมากที่จะมีผลกระทบต่อการเต้นของหัวใจ อาจจะส่งผลทำให้พลายศักดิ์สุรินทร์เสียชีวิตได้ จึงเน้นทำให้เกิดความไว้วางใจระหว่างคนดูแลระหว่างผู้ที่ดูแลกับช้างก็คือทำให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจ เขาจะได้เดินทางกลับมาได้อย่างสบายใจ ไม่ตื่นเต้นหรือว่าไม่มีอาการช็อกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวของน้องช้างเองเนี่ยก็อยู่ที่ประเทศนั้นเป็นเวลานานแล้วนะคะ
อืม
แล้วพอกลับเข้ามาในสิ่งแวดล้อมที่อาจจะไม่ได้ชินตาเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มันจะทำให้เรื่องของการฟื้นตัวเนี่ยมันมีความรวดเร็วอย่างที่ทีมแพทย์เขามีการคาดการณ์ไว้หรือไม่อย่างไรก็ต้องมาตามกันต่อนะคะ